สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซฟลาและก็โหนกระสวยด้วยนะคะรวมถึงเพจไทม์ไลน์ด้วยนะคะวันนี้โซฟลาก็มาอัปเดตนะคะแล้วก็มาขอกราบสวัสดีปีใหม่นะคะ กับทุกๆท่านนะคะที่ติดตามกันมาขอให้ทุกท่านนะคะ อยู่ดีมีแฮงนะคะสมปรารถนาทุกประการนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเด้อค่ะเด้อเฮงหลีเฮงหลีเฮงนะจ๊ะนะคะมาต่อกันนะคะกับข่าวของทางด้านพระพลนะคะซึ่งช่อง ด่านพระอินทร์นะคะก็ได้โพสต์นะคะ พร้อมแคปชั่นที่ประมาณว่าเหมือนอกหักเศร้าสร้อยอะไรประมาณนั้นแหละค่ะเอาเราไปดูกันค่ะนะคะว่าโพสต์มีการเขียนว่าอย่างไรบ้างนะคะว่ากันว่า จิตที่คิดจะให้มันสบายกว่า จิตที่คิดจะเอาอยู่เรื่อยๆยิ้มใช่ว่าจะไม่ทุกข์หัวเราะใช่ว่าจะไม่ร้องไห้เมื่อเวลาผ่านโลกนี้สอนให้เรารู้ว่า เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ ให้ได้ ในวันที่มันไม่เหลือใคร #อธิปัญโยภิกขุวัดด่านพระอินทร์นะคะแล้วก็เพิ่มเติมกับรูปนี้มานะคะยิ้มนะคะแต่ว่า ไม่ใช่ว่าจะไม่ร้องไห้นะคะยิ้มเมื่อถูกเยาะหัวเราะเมื่อถูกเย้ยเฉยๆเมื่อถูกชม ข่มอารมณ์เมื่อถูกด่า จึงจะควรค่าสำหรับคำว่าคน นะคะแต่อย่างไรก็ช่างนะคะอันเนี้ย การที่พระอาจารย์ออกมาแสดงนะคะ ถึงทัศนคติความรู้สึกอารมณ์อะไรต่างๆโดยเฉพาะแคปชั่นในการโพสต์นะคะซึ่งเราสามารถนะคะเห็นได้นะคะช่วงท้ายๆนะคะก็ประมาณว่าไม่เหลือใครนะคะอันเนี้ยเราสามารถ เดาหรือว่าสัมผัสได้นะคะถึงความรู้สึกของพระอาจารย์นะคะซึ่งพระอาจารย์รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะแล้วก็รู้สึกไม่เหลือใครนั่นเองนะคะอันนี้คือในความรู้สึกของโซเฟลานะคะสำหรับท่านใดนะคะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกับแคปชั่นที่โพสต์ที่เขียนนี้นะคะแสดงออกกันได้นะคะว่าทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรว่าทำไมอาจารย์ถึงโพสต์แบบนี้นะคะวันนี้โซเฟลาก็ฝากไว้เท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้โซเฟลาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ